เดี๋ยวก่อน อย่าเลื่อนผ่าน คุณรู้ไหมว่าในไทยตอนนี้เนี่ย มีสินเชื่อแปลกๆ แบบที่หลายคนเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่ามี และที่สำคัญเนี่ยถูกกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ สุดประหลาดจริงแต่ก็ใช้ได้จริง พร้อมวิธีสมัครแล้วก็เฉลยว่าตัวไหนเนี่ย คือของเด็ดสุด ดูให้จบแล้วกัน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ หลายคนคิดว่าการกู้เงินเนี่ยมีแค่สินเชื่อ เอาไว้กดเงินสดหรือว่าผ่อนของ แต่ไม่ใช่เลย ปีนี้ปีหน้า ผู้ให้บริการในไทยเนี่ยออกสินเชื่อใหม่ๆนะ ที่จับตลาดเฉพาะ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็ดีนะ ตรงที่สมัครง่ายกว่าถูกกฎหมายกว่า และหลายแบบเนี่ยไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนเลยนะ เดี๋ยวมาดูทีละตัวแล้วกันนะ และอันที่จะบอกเนี่ยนะ พีคที่สุดและแปลกที่สุดด้วย ตัวที่เลือกให้เป็นอันดับหนึ่งคือผ่อนน้ำมันได้ พี ที Max Credit โดย พี ที จี Energy นี่แหละตัวที่คนไทยยังไม่รู้กันเยอะมากนะ แต่ว่าใช้ได้จริง เติมน้ำมันก่อนค่อยจ่ายทีหลัง ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามโปร ใช้กับรถยนต์ส่วนตัวรถรับจ้างได้หมด เปิดวงเงินผ่านแอป พี ที Max Card ไม่ต้องใช้สลิป แปลกโคตร เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีวันที่จะเติมน้ำมันแล้วผ่อนได้เหมือนกับซื้อมือถือ และความดีก็คือ ถ้าเดือนนั้นหมุนเงินไม่ทันเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนนะ ใช้ได้ทั่วประเทศในปั๊ม พี ที วงเงินเนี่ยค่อนข้างโอเคนะสำหรับคนทำงานประจำหรือไม่ก็อาชีพอิสระ อันนี้มันก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเงินไม่พอเติมน้ำมันหรือว่าคุณเป็นคนที่ทำอาชีพขับรถ บอกเลยว่าคุ้มมาก ต่อมาเป็นตัวแปลกนะ แต่ว่าสมัครง่าย ถือว่าเป็นอันดับที่สองแล้วกันนะ K-Bank Pay Later for Health ผ่อนค่าหมอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช้ K-Plus นั่นแหละ ผ่อนค่าผ่าตัดค่ายาค่าตรวจ โรงพยาบาลนี่ก็ร่วมรายการกันเยอะนะ สมัครง่าย คนงบน้อยเนี่ยรักษาได้ทัน ใครมีลูกมีผู้สูงอายุก็ต้องรู้จริงๆ อันดับที่สาม Vet Care Pay Later อันนี้ผ่อนค่ารักษาสัตว์เลี้ยงนะ ของจริงเนี่ยผ่าตัดหมาแมวได้เลย กลุ่มทาสหมาทาสแมวเนี่ยเขาแชร์กันเยอะมาก ตัวต่อมาเนี่ยตัวนี้แบบเฉพาะกลุ่มนะ อันดับที่สี่ เงินติดล้อ สินเชื่อค้ำทะเบียนเรือประมงเรือหางยาว เอาเรือในมาค้ำเงินได้ ช่วยชาวประมงได้โดยเฉพาะนะ แปลกเพราะว่าไม่ใช่รถนะ แต่ว่าใช้เรือ อันดับที่ห้า Open Box ซื้อมือถือก็ได้วงเงินกู้เพิ่มนะ จาก เอส ซี บี เอ็กซ์ ผ่อนมือถือแต่ว่าได้วงเงินใช้จ่ายเพิ่มอีก กึ่ง บี เอ็น พี แอล นั่นแหละ บวกกับ Personal Loan นี่มันซื้อของแล้วก็ได้เงินคืนแบบจริงจังเลยนะ อันดับที่ หก Workmate เอช อาร์ Time to Pay คิดวงเงินจากจำนวนวันที่ทำงานนะ ทำงานเยอะวงเงินขึ้น ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน เหมาะกับแรงงานรายวันหรือว่าฟรีแลนซ์นี่แหละ แปลกมาก เพราะว่าระบบเนี่ยคิดวงเงินจากวันทำงาน ต่อมาตัวแปลกแบบตลาดเฉพาะ อันดับที่ เจ็ด Aurora Gold Pay Later ผ่อนทองได้ cashback ผ่อนทองผ่านแอปได้ส่วนลดได้เงินคืน แปลกเพราะว่าทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์นะ แต่กลับมีโปรเหมือนผ่อนมือถือ อันดับที่ แปด สินเชื่อ อี วี Bright Title Loan เมืองไทยแคปิตอล ค้ำด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ ตลาดใหม่มาก คนเล่น อี วี สนใจทันที และสุดท้ายธกสสินเชื่อค้ำด้วยปุ๋ยนะ ใช้ปุ๋ยใช้ผลผลิตค้ำแทนเงิน ผูกฤดูการเพาะปลูกนะ สายเกษตรได้ชอบมาก เพราะว่าไม่ต้องใช้เงินสด นี่ก็คือ เก้า สินเชื่อแปลกนะ ที่ใช้ได้จริงในไทย ที่คัดมาให้แบบจัดเต็ม ทั้งหมดนี้ก็ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หลายตัวไม่ต้องมีสลิป หลายตัวก็สมัครออนไลน์ได้ทันที และหลายตัวเนี่ย คนก็ยังไม่รู้ว่ามี แล้วคุณล่ะ สนใจตัวไหนที่สุด
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ